มาดูการ buff ตัวใหม่ฮะ อุ๊ย 5,000 7,000 ว่ะ โอ้โห เกือบหมื่น
哦，不错的画材源。
จะรีบไปไหนจะรีบ
มาแล้ว โอเค เซตฟาร์มนะครับ น้องใหม่จากฮีโร่ได้ปรับใหม่อีกแล้ว ถูก buff นะฮะ <laughs> เดี๋ยวขออัพ skill 2นำกันแล้วกันนะ โอ้โห แต่บอกเลยว่าถูก buff มา โบนัสความเสียหาย 100% นะครับ กับ creep หรือ monster นะ โอ้โห ฟาดฮะ ขี้เกียจจัด rune เหมือนกันนะครับ <laughs> ก็เลยเอา rune ตามต้นฉบับเลยนะครับ เพราะมันเป็นภาษาจีนอยู่ โอเค
我成熟的很。
ฟาร์มไปฮะ อุ้ยเจอเซิร์ฟ beta คนไทยเนี่ยเล่นตัวนี้เยอะเลย โอเค บางคนนี่เล่นจนเซียน แต่เขาก็มีการ nerf ไปนะครับ แต่ว่าก็ buff มาอีกที อ้าว นิ่งทำไม อย่างนี้ก็ตายไปซะ ไปคุยกับรากมะม่วง <laughs> กะจะมาลองบวกกับฟลอเรนติโน่นะครับ
我
โอเค มาดิ อุ๊ย
何？お前はもう死んでいる。
แบบนี้ก็ไม่น่ารอดนะ เอื้อ เมื่อกี้พุ่งไปนะครับ ลืมดูว่ายังไม่ได้เก็บ stack skill 2นะ ไม่งั้นก็ไล่พุ่งออกมา อยากจะลองไปเล่นเป็นเซตเกาะเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามัน buff มาแบบนี้มันแรงมากๆนะ 100% เนี่ย ถ้าเราบวกกับ damage ถามว่าออกเป็นขวานฟาร์มได้ไหม ได้เลยครับ ดีเลยนะ เคยเล่นละ โหดมาก เล่นแบบนี้เราก็ต้องระวังครับ มัน ulti ใส่เราเลยนะ <laughs> มันก็ตันจังเลย ไปลองมาดูแล้วก็ stack สีส้ม เอาไว้แบบใช้ไล่นะ ไป มัน stun หนักจังเลยอ่ะ งานนี้เรามาเพื่อมังกรฮะกลับบ้านก่อน <laughs> ทิ้งเพื่อน จบนะ ว่าจะมาช่วยคิวจบหมดเลย ถ้าของโฟเนี่ย stack สีฟ้าแรงมากเลยนะครับ การโจมตีปกติครั้งต่อไปนะครับ มันจะฟาดช้าหน่อยแต่ว่าแรง โอเค ได้ไหมเนี่ย รู้สึกว่าปรับใหม่มามันแปลกๆ อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยมันเปลี่ยนแล้วเหรอฟลอเรนติโน่เนี่ยมันมีความแสจริงเหมือนเดิมเหรอ ถูกปรับให้เป็นเหมือนเดิมดิ <laughs> skill 2 <laughs> skill 2ดูเหมือนจะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ว่าเราก็มี skill หลบ skill 2เนาะ คือถ้าหลบถูก อุ๊ย ฟอเรนเขาพิมพ์อะไรมา ใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่ครับฟอเรน รู้สึกว่าเซตนี้มันเล่นยากอยู่พอสมควร ตายเร็วเกิน วางตรงนี้เฉยเลย แต่จะมาดัก ป้อมล่างแตกแล้วนะครับ แล้วก็มาเล่นเลนบน เฮ้ยหลอเลี้ยวฟาดเร็ว โอเค skill 1นี่เป็น skill ปัดเป่าฮะ ปัดทีนี่แท้งหายเลย ส่วน skill 2ฟาดเร็วฮะ ตาย <laughs> คือ พอเก็บ stack สีส้มได้แล้วก็เข้าไปฟาดเนี่ยมันจะแบบ ล็อกเป้าให้เราแบบเร็วๆเลยนะ คล้ายๆกับพวกลิง ฟอเรน เดี๋ยวมาลอง test damage ตีธรรมดาก็มีคีขึ้นนิดนึงครับ ถ้าเป็น8,000 9,000 นี่ถึงอยู่นะ late game จริงๆนะครับ หลัง 12 นาที มี item นะครับ ประมาณนี้ บวกกันละ ไม่ได้การ มาแล้ว โอ้โห ตายหมดเลย เราไม่ได้เล่น เล่นเอลสูแทน เปิด ulti ไปละ เฮ้ย ทีเดียวนั่นเนี่ย ผมกระโดดไปทีเดียวนั่นเนี่ย <laughs> มองไม่เห็น เดี๋ยว เฮ้ย นู่นละ ไปนู่นละ ยังไงล่ะหล่อเลี้ยวนี่น่าจะเป็นภาษาเวียดนามใช่ไหม โอเคเราได้ item cri มาแล้วนะครับเราจาก pure ๆเลยนะฮะ item cri ของเรา ที่จริงเอา rune มาแทน item cri ก็ได้เนี่ยแต่ผมจะออกนะ วิ ฟาดเร็ว ต่อฮะ เปิด ulti ฟาดเร็วโอ้โหไม่ตายเหรอ ตอนเราเปิด ulti เราแรงขึ้นเลยนะครับไม่ต้องกลัว เล่นเป็นเซตนี้มันก็ยากนิดนึง มาไหม วางมั่วไปหมดเลยนะเอลโซกลัวอะไรกันนะกันหนาเนี่ย ตามก่อน เราก็จะเอาคนเดียวได้นะครับเพราะว่า เรามี skill ฟื้นฟูเลือดนะไม่ต้องกลัว คี2-3 พันเลยนะเมื่อกี้ skill 2แล้วก็ skill 1แล้วก็ตีนะครับทุบช้าแต่ว่าได้เลือด มูรามาสะน่าจะดีกว่า เพราะว่าตานี้มี มาหรือเปล่า หายหมดเลย ไม่ฮะ 2,600 ทุบช้า ขนมข้าวไม่ออกมาเลยกลัวอะไรกันนักกันหนาเนี่ย เฮ้ยได้ โอ้มันช้าลาวิลอยู่ ครึ่งแมป ไม่ไง ตามมาทำไมเรามีพวกเยอะ ได้มุรามาสะมาเลยนะ แล้วก็จะเล่นเป็นดาบ200 damage ยังไม่สุดเลย มา ยกมาทำไม ตายไป พิกซี่แบกแน่เลยตาเนี่ย มา โอ้โห ก็ถือว่าเป็นอีกตัวที่น่ากลัวนะครับ จบละ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ patch ใหม่ของตัวใหม่นะ คือผมไปลองเล่นมันก็เซตขวานน่าจะโหดกว่านะครับ มันบวกนานกว่าด้วย แต่เซตนี้ก็เอาไว้แบบแรงๆนะฮะ เน้นหลบ skill เอานะครับ ก็ประมาณนี้ โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับตัวใหม่ก็เตรียมเข้าแล้วนะฮะ